ของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซีสาวน้อย
ฝากเป็นแค่ความฮักความเมตตา
เพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ
ทุกการแสดง
เต้ยล่าแล้วครับ
ทุกบทบาทหากผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยอย่างสูงบนเวทีแห่งนี้ทุกศิลปินขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ ครับ อ่า แหลมครับ ตลกนิกรน้อย เสียงสวรรค์ครับ อ่า เอา เต้ยลาครับ อืมเอาพี่น้องเบิ่ง คน เต้ยลาบักหลายครับเด้อภาพสูง ทีมงานกำลังเก็บขยะต่อครับผม เอา
เงียวแท้
พระเอกคือเป็นร้อยเป็นละวันเนี่ย
พ่อผู้นี้แต่ก่อนล้ำพร้อม
พอพ่อไปให้เพิ่น
อ๋อแม่เพิ่น
เอาปึ้มปึ้มหมอลำไปให้เพิ่น
อืม เมื่อนั้นก็เลยบอกกันก้อมเมื่อไหร่จังมาหาเนี่ย
เอาไปเลยว่าเพิ่นจะมาอยู่นำพ่อ
อ๋อพ่อวางเทียนบอก
เพิ่นอยู่บ้านเสียวีนะ
อ่า
จะไปอยู่แล้วพ่อจะว่าเพิ่นจะเอาลูกบ่
เอาไปไว้นี่ตีบ้านเสียบีรัตนบุรีใกล้ๆเนี่ย
เอานี่เด้เนาะก้อนนี่แหม่
จับจูดมาเลยตีนี่
พอมาถามข่าว
จับจูดดึงมาเลยเด้นี่
เออบ้านเพิ่นอยู่ไสก่อนหน้านี่
ยามมื้อเช้ามาจังซี่ล่ะพ่อก็เลยโทรไป
อ๋อบ้านเพิ่นอยู่อันนี้บุบุรีรัมย์นี่ใกล้ๆนี่
หมออยู่ชัยภูมิ
เพิ่งตื่นด้วยกันได้ดิ
บ่บ้านเราตัวนี้นะอยู่กับแฟนเราแหม เอาอยู่ชัยภูมิแม่นบ่
ชัยภูมิ น้ำน้องน้ำนมพุ่นน่ะ
อืม
น้องเขยน้องสาว
แต่ว่าไอ้หมอดบอกว่าอยู่เราอยู่ชัยภูมิอยู่ไกลๆบ้านไอ้บอดเนาะครับ อ๋อห่างกันสิบกิโล
บ้านบ้านหมูไอ้ม่อนบ้านหนองกรุงผู้เขียว
มาว่าจังเพิ่นก็อยากมันก็
เอาพ่อว่าว่าจังไหนเอาจังจังมาอยู่น้ำพ่อวางไหนเอา
ก็สั่นๆที่เลยเนาะ
เพิ่นสิเอาลูกบ่เออท่านพ่อเพิ่นสิถามเพิ่นเบิ่ง
อืม
ก็เลยเศร้ามากสิก็เลยโอ้บ่แม่นยามมื้อแลงเพิ่นมาแล้วก็เลยไปถามเพิ่น
อืม ถามไอ้โจน่ะบ่
ก็ว่าก็ดีเด้อท่านมาแทนตำแหน่งบัก พี่น่ารัก
อ๋อ
ไปที่กูก็เลยโทรยามมื้อเช้ามาก็เลยโทรให้เพิ่นมา
อืม
อาบน้ำอาบในมา
โทรมาโทรมาถามข่าวกัน ผู้พ่อกับพ่อรวม
ก็
มาอยู่น้ำพ่อสลูกพ่อสันสันทเมล่ะ
พอซ้ำสันเท่านี้
ทางสะเทือนใจหน่อยนึง แต่ว่าบัดนี้เอาเพิ่นสิเอาลูกอยู่ดีลูก
เขาอยู่โพงว่ะ
บึ้ม
อืม มาเลยปุ๊บกับปุ๊บปั๊บกลับมาเลย
บัดนี้กับพ่อเลยโทรเดี๋ยวพ่อสิโทรกลับ ก็บ่คิดว่าพ่อสิโทรกลับหรอกคือว่าเคยหยอกกันก็เลยบ่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องอีหลี
อืมอ๋อ
มาอยู่กับพ่อซะลูกก็คิดว่าพ่อเว้าหยอก
ครับ
แล้วก็เลยว่า
พอเว้าแล้วพ่อก็
โทรหาพ่อ
คือคือความจริงแหละพ่อเว้าพ่อเว้าหยังคือความจริงเนาะ
เอาไปว่าตื่นสมาโทรไปอีหลี ว่างไหนพ่อเอามาแต่แม่เอามาจากไหน
อืม
<laughs> สิไปใส่เอาว่าขึ้นน้ำโตขึ้นทางนี้มันเอาแล้วตีกัน มามา
เพิ่นว่าสิมาถามเด่นน้ำมอดว่ามีงาน รับเชิญรับหยังบ่
อ๋อ ปกติปกติคือเราก็อยากอยากมีงานคือกัน
อยากมีงาน
อืมประจวบเหมาะกับการเข้าไปถามไปทาบทามเบิง
ยังมาถาม
แล้วบอสโจก็เลยว่าก็ดีคือกันนี่ล่ะมามากับมาสิบอก
ตอนนี้ไง
ครับ
ก็เลยมาเลย
เออแค่ที่เขาบ่อยู่ผม
อ่า
รับแล้วฮะ
ครับ
ปกติรับแต่งานแหล่งานสู่ขวัญ
เขาสร้างตัวว่า
บัดทีนี้เลยมาว่าเออ
อยากแลลิง
บัดทีนี้ก็เลย
โอ้
บัดนี้ก็เลยว่าเอองานรับเชิญรับเชิญเนี่ยบ่ได้รับโดนแล้วก็เลยโทรว่าสิโทรหาไอ้มอดไอ้มอดถ้ามีงานรับเชิญช่วงนี้ก็รับอยู่เด้อเพราะว่าตอนหน้านั้นน่ะคือปฏิเสธว่าบ่
ครับ อ่า อ่า
เมื่อเลยบ่
รับงานเวที
ครับ
ครับบัดทีนี้
บ่ไปพุ่นเลยบ่
วันเสาร์ดิ
เลยว่าบัดนี้สิรับแล้วเด้อบัดนี้
ฮะ
วัน
เด้อ
โอ้
เสาร์เนาะ
มีงานก็เอิ้นน้องแหน่
ยาวพู้นแหล้วฮอดอาทิตย์พู้นแหล้วเอ้า
พอตรงๆซี้ล่ะบัดทีนี้ว่าสิโทรมาวางซี้ล่ะบัดนี้
แม่ แม่หวานตั่น
ไอ้มอดก็เลยเทโทรศัพท์ให้พ่อแหลมเว้า
เออแล้วมา เอาเงินมา อั่นแจกเด็กน้อย
ปกติงานแหล่เนี่ยเรารับเวลากลางวันหรือกลาง
อ๋อ
กลางวันครับ
คืนครับ กลางวัน
ส่วนมากกลางวัน
มันก็ไม่ทบกับงานเนาะ
ครับ
ถ้าเรามีกลางเขามีงานแหล่กลางวันอ่ะเราก็สามารถรับได้ขออนุญาตกับบอสโจอันนี้คือตกลงกันอยู่แล้ว
แต่ว่าบริหารของเอา
อ่า บริหารเจ้าของเอา
แต่กลางคืนไม่ต้องมันไม่ต้องให้ขาด
อ่าตอนคืนก็คือต้องมาทำงานปกติเว้นแต่ว่ารับไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับก่อนหน้านี้แล้วก็มี
อ่า
มีงานเดียว
อยู่ที่
ครับ
สามมกราอยู่ชุมพวง
อืม
เท่านั้นล่ะ
ครับไปไปรับเชิญเพิ่นมีแต่นั้นนอกนั้นส่วนมากมีแต่กลางวันไปทำขวัญไปสู่ขวัญนาค
ครับ ครับ
ครับไปเป็นพระโสกแหล่ไว้พร
เอาจะได้กับเป็น
ก็เลยลงไปก็เลยลง
กำลังใจให้ยาย
แล้วพอพอดี
นิกรน้อยมื้อปีนี้มามาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มโตแล้ว
ครับ ครับ
ใช้ชื่อนิกรน้อยเสียงสวรรค์เพชรบ้านแพง
ครับ
นิกรน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
จ้า
นะครับหรือยายกระปุกลูกได้อ่าที่พี่น้องได้เห็นในภาพจำในคือเสียงอีสานนะครับผม
นิกเนมกับปุ๊กลุก
อ่านี่ไงกระปุกลูกคือมาอยู่สาวหน่อยคือเราใส่ซื้อไม่แล้ว
ขอบคุณจ้า
นิกรน้อยเสียงสวรรค์นะครับนิกรน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองพี่น้องก็จะได้กับฝากเบื้องแย่ง
พวกลูกกับพ่อนั่นล่ะตั้งให้เพิ่น
นะครับ อ่าอ๋อพ่อเป็นคนตั้งกันบ่ครับ
เออพ่อน่ะตั้งให้
ลูกอายุแต่อายุน้ำ
อ๋อพ่อก็เลยว่ามาอยู่นี่ก็คือจะใส่ซื้อนี่ซะเพราะว่าอยู่นี่ว่าคนมีคนซื้อนี่แล้วแม่นบ่ก็เลยใส่ซื้อจากของซะนิกรน้อยเนาะ
เออ มันคือกระปุกกันใส่ออมสินอยู่ไหม
อ๋อกับปุกลูกอ๋อตัวน้อยๆอ่ามันเป็นย้ายเหรอที่บัดนี้
เออตะกี้ตะกี้เขาปอกเขานี่ วันนี้ได้ลูกเราเลยเท่าไหม
ได้ลูกแล้วก็เลยเฒ่า
อย่าว่าเฒ่าว่าจ้อยกับว่าจ้อยธรรมดาบ่ต้องว่าเฒ่าดอก
บ่ได้แท้ตลกอยู่นี่เป็นผู้ชายเบิดเนาะแท้แท้
ครับ
แม่น
เมียหลาย
แค่แน่แต่พระเอกมารับมาเป็นชายแท้จากคนเอา
แต่
ว่า
แต่อยู่
เว้าเล่นเว้าหยอกเอาเอาไป
ครับ
ไป
เก็บ
เอา
เดินทางต่อ
ของไป
ครับขอบคุณ
นะครับผม
ครับโอเคไปหมดแล้วพอกัน
ครับพ่อ ครับครับ
เดินทางปลอดภัยครับโหลดดี
ไปรถเลย
เดี๋ยวแรงปางกู
รถได้มา
ๆอ่ามาแล้วปองกู
ศรีสะเกษ
เราออกกันมานำบ่
ศรีสะเกษพอกันเด้อ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคครับพี่น้องบ๊ายบายครับ
ครับดีครับ
ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องครับ
โอ้ยหลงหลงนอนได้บัดนี้
คลิปนี้ฝากใน ครับ เดี๋ยวเดินทางไปต่อนะครับศรีสะเกษครับมื้อแลงพ้อกันครับ พี่น้องครับครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวสิออกเดินทางไปศรีสะเกษแล้วครับ ไปงานต่อครับ สวัสดีครับ